สวัสดีค่ะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ มาดูกันว่าในช่วงสัปดาห์นี้การงาน การเงิน แล้วก็ความรักความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นไงกันบ้างเนาะ การงานได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่1ดาบ พลังงานภาพรวมเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยกับไพ่8ดาบ บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกเหมือนค่อนข้างเหนื่อยใจแล้วก็หนักใจ เหมือนอยากจะพูดอยากจะเข้าหาใครเขาก็เหมือนปิดกั้นเรา ไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่เป็นไพ่8ดาบ หรือบางทีเขาอาจจะเหมือนคนที่มีความคิดที่ค่อนข้างสตรองก็ได้นะคะ เวลาที่เราจะพูดจะคุยอะไรกับเขาก็ไม่สามารถที่จะทำให้เขาแบบเข้าใจหรือว่าเปลี่ยนแปลงความคิดของเขาได้อะไรแบบเนี้ย แต่ทีเนี้ยไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่1ดาบมีความรู้สึกว่าบางท่านอาจจะค่อนข้างเครียด มันมีความละล้าละลังเกิดขึ้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราอาจจะตัดสินใจที่จะพูดจะคุยจะเคลียร์อะไรบางอย่างกับเขาคนนั้นก็เป็นไปได้ เพื่อให้การทำงานมันมีความคล่องตัวมากขึ้น หรือว่ามันสามารถที่จะดำเนินต่อไปได้อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าจะพูดจะคุยจะเคลียร์อะไรบางอย่างกับใคร คนที่อยู่รอบตัวเรา ลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆคุยค่อยๆเคลียร์เพราะว่า อีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาเหมือนคนที่ยังค่อนข้างปิดกั้นอยู่เป็นไพ่8ดาบ เหมือนคุยกันก็ไม่เข้าใจ เหมือนสื่อสารอะไรไปก็ยังปิดกั้นอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปแข็งใส่เขาในช่วงนี้มันก็อาจจะยังไม่ได้ส่งผลที่ดีอะไรมากนักนะคะ การพูดการคุยในช่วงนี้ก็อาจจะต้องพยายามประนีประนอมไปก่อนแล้วกันเนาะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่คิงถือไม้เท้า พลังงานภาพรวมเป็นไพ่ The Magician กับไพ่ The Death มีความรู้สึกว่าการเงินในช่วงสัปดาห์นี้หลายท่านน่าจะเหมือนคนที่คอยสังเกตการณ์หรือว่าคอยจับจ้อง คอยควบคุมสถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะในเรื่องของการเงิน บางท่านอาจจะมีการวางแผนการจัดการการบริหารอะไรก็แล้วแต่นะคะ กับปัญหายิบยิบย่อยๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้ เป็นไพ่ The Magician บางท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากหลายสิ่งหลายอย่างมันเข้ามาในเวลาเดียวกัน แล้วเราต้องพยายามใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีนะในการที่จะบริหารแล้วก็จัดการหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น บางท่านอาจจะมีปัญหาเก่าๆภาระหนี้สินอะไรที่มันพัวพันอีลุงตุงนาง มีไพ่ The Death เข้ามาในช่วงนี้อยากให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคดีความหรือว่า เรื่องของกฎหมายอะไรแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ บางท่านที่มีปัญหาเรื้อรังในช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีสติแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ให้ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินในช่วงสัปดาห์นี้เหมือนมีความรู้สึกว่ายังไม่ได้โดดเด่นมากนัก ไม่ได้ถึงกับแย่ แต่ว่าก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีมาก ยังเป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะต้องคอยดูสถานการณ์แล้วก็คอยบริหารจัดการสถานการณ์หลายอย่างให้ดีด้วยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือไม่ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ พลังงานภาพรวมเป็นไพ่7ดาบกับไพ่10เหรียญ บางความสัมพันธ์ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออาจจะมีครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้เนาะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือความมั่นคงของใครบางคนในวงจรความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าแน่นอนค่ะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของหลายๆท่านในช่วงนี้ยังเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ยังค่อนข้างเปราะบางอยู่ ต้องพยายามประคับประคอง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป หรือว่าวางแผน วางแผนการจัดการให้ดีอะไรแบบนี้บางท่านที่อยู่ห่างไกลกันก็อาจจะอยากวางแผนการเดินทางไปพบไปเจอกันแต่ก็อาจจะ ติดปัญหาในเรื่องของการเงินหรือว่าปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในปัจจัยโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันค่อนข้างติดขัดในช่วงนี้เป็นไพ่เจ็ดดาบที่บ่งบอกถึงความละล้าละลังสองจิตสองใจบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่เคยรู้สึกถอดใจไปแล้วไม่อยากจะสู้แล้วไม่อยากจะพยายามแล้วแต่ว่าก็ยังเสียดายมีความละล้าละลังหันไปหันมาหลายๆความสัมพันธ์น่าจะยังมีความผูกพันกันอยู่นะคะมีไพ่10เหรียญบางท่านในช่วงนี้อาจจะเหมือนคนที่พยายามแอบสืบแอบส่องเจาะเกาะติดเรื่องราวของอีกคนนึงอยากรู้อยากเห็นว่าเขาเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเราก็อาจจะอยู่ในจุดของคนที่ยังไม่สามารถจะทำอะไรได้มากนะเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า หรือไม่บางท่านที่ตัดสินใจก้าวออกมาจากวงจรความสัมพันธ์เก่าๆก็อาจจะเหมือนคนที่เริ่มวางแผนเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองใหม่อาจจะยังมีความละล้าละลังอยู่บ้างเพราะว่าบางความสัมพันธ์ก็มีความผูกพันกันเนาะมีความคิดถึงมีความอยากรู้อยากเห็นแต่ว่า ไพ่ใบนี้ถ้าแข็งใจก็สามารถที่จะ move on และก้าวต่อไปได้นะคะแต่ว่ามันยังค่อนข้างเปราะบางอยู่สภาพจิตใจในช่วงนี้ก็อาจจะยัง ต้องพยายามทนุถนอมประนีประนอมไปก่อนนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมในเรื่องของรักความสัมพันธ์สถานการณ์ของเขาสถานการณ์ของเราความรู้สึกของเขาหรือว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ก็สามารถไปตามตอบกันได้ใน YouTube ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ